คนที่คิดจะเปิดบัญชีม้าต้องดูคลิปนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำเลย สิบเอ็ด คน ในคดีเปิดบัญชีม้าและสแกมเมอร์จำคุกสูงสุดถึง สิบแปด ปีเลยทีเดียวค่ะ คดีนี้นะคะศาลอาญาสั่งลงโทษจำเลยในทันทีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ เนื่องจากว่าจำเลยทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะ ได้เปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งสแกมเมอร์ใช้หลอกลวงเหยื่อ ซึ่งลักษณะของการหลอกลวงนะคะ จะเป็นการแอบอ้างเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษข่มขู่หลอกให้เหยื่อหลงเชื่อ และก็ทำการโอนเงินไปยังบัญชีม้า รวมเป็นเงินจำนวนกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งศาลอาญาวิเคราะห์แล้วนะคะ เห็นว่าจำเลยทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยมีความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น รวมทั้งหมด เก้า กระทงด้วยกัน และฐานเปิดบัญชีม้าหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝาก เพื่อใช้ในการกระทำความผิด ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงค่ะ จึงไม่มีเหตุที่จะรอการลงโทษ ศาลจึงมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะคะ โทษจำคุกต่ำสุดรายละ สิบสี่ ปี และโทษจำคุกมากที่สุด ถูกสั่งจำคุก สิบแปด ปี แปด เดือน พร้อมทั้งยังมีคำสั่งให้คืนหรือชดใช้เงินให้แก่ผู้เสียหายอีกด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าบทลงโทษของการเปิดบัญชีม้าหนักแค่ไหน ไม่ใช่แค่การปรับหรือว่าการชดใช้ค่าเสียหายอย่างเดียว แต่มีโทษถึงขั้นจำคุกเลยทีเดียวค่ะ ตำรวจสอบสวนกลาง cib เลยฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่กำลังคิดว่าจะเปิดบัญชีม้า บอกไว้เลยนะคะว่าค่าจ้างที่คุณจะได้รับเนี่ยไม่คุ้มกับโทษที่จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เปิดบัญชีม้าไปแล้ว ก็ขอให้รีบไปปิดซะนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังสามารถยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ